สวัสดีค่ะ เจอกันอีกเช่นเคยค่ะกับช่องครูฟิสิกส์ Channel นะคะอ่าถ้าเราถ้าเรานะคะมีการเทียบเสียงกีตาร์กับ เสียงกีตาร์อีกอันนึงนะคะ คือมีกีตาร์สองอันแล้วเรามาเทียบเสียงนะคะ คนแรกดีดกีตาร์แบบนี้นะคะ ด้วยความถี่ ห้าร้อยเฮิรตซ์นะคะ อีกคนหนึ่ง ดีดกีตาร์ด้วยความถี่ ห้าร้อยห้าเฮิรตซ์อย่างเงี้ยนะคะ ในการเทียบเสียงเนี่ยมันก็จะเกิดสิ่งนี้ค่ะ มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าการเกิดบีทนั่นเองนะคะ การเกิดบีทนะคะ การเกิดบีทจะทำให้เราได้ยินเสียงดังกับเสียงค่อยนะคะ อ่าสลับกันไป มันก็คล้ายๆกับการที่เสียงนั้นมีการแทรกสอดกันหรือง่ายๆนะคะ เมื่อมีการเทียบเสียงสองอันนะสองแหล่งนะสองแหล่ง กีตาร์กับกีตาร์อีกตัวหนึ่งนะคะ เราจะได้ยินเสียงดังค่อยสลับกันตึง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 แบบนี้นะคะ เพราะว่าเสียงทั้งสองแหล่งนี้จะมีการแทรกสอดกันตามธรรมชาติของคลื่นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันเลยนะคะว่าเสียงที่มัน มีการเทียบแบบนี้ เขาเรียกว่าอะไร แล้วมันเป็นยังไงสรุปนะคะ เขาเรียกว่าการเกิดบีทนั่นเองนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ การเกิดบีทนะคะ การเกิดบีทเนาะ อ่าบีทนะคะ B E A T เกิดขึ้นเมื่อเสียงจากแหล่งกำเนิดสองแหล่งนะคะอ่าที่มีความถี่ต่างกันเล็กน้อย เคลื่อนที่มาเจอกันนะคะ มีทิศทางอ่ามีทิศทางสวนทางกัน ในเวลาเดียวกันนะคะ มันก็จะรวมตัวกันเหมือนกับคลื่น ที่เป็นสมบัติของคลื่นทั่วไป แล้วก็มาซ้อนทับแล้วก็ เกิดเสียงดังค่อยสลับกันตามนี้เลยนะคะ เสียงดังค่อยสลับกันตามภาพนี้เลย ทีนี้ แต่หลักการของการเกิดบีทเสียงบีท นะคะ จะ ต้องไม่เกินเจ็ดเฮิรตซ์คือสองแหล่งนั้นเนี่ยต้องไม่เกินเจ็ดเฮิรตซ์อย่างเช่นกีตาร์ตัวที่หนึ่งกับกีตาร์ตัวที่สองหรือจะเป็นไวโอลินก็แล้วแต่นะคะ ต้องมีความถี่ต่างกันไม่เกินเจ็ดเฮิรตซ์ถ้าเกินนี้จะไม่เกิดบีทนะคะ ถ้าต่ำกว่าเจ็ดก็ทำให้เกิดบีทได้นะคะอ่าโอเค ภาพนี้คือภาพที่เขา อ่าใช้คลื่นสัญญาณเสียงนะคะออกมาเป็นจอแล้วก็สังเกตเห็นว่ามันเกิดคลื่นรูปไซน์เสียงดังค่อยสลับกันตามนี้เลยนะคะ การเกิดบีทมันก็คือความต่างของความถี่นะคะ เอฟ บี เอฟ บี เท่ากับ เอฟ บี นะคะ เกิดบีท frequency beat นั่นแหละ เท่ากับ square absolute นะคะ absolute เอฟ หนึ่ง ลบ เอฟ สอง นะ เอฟ หนึ่ง ลบ เอฟ สอง คำว่า absolute ก็คือค่าสมบูรณ์นะคะ ค่าสมบูรณ์ถอดออกมาเป็นค่าบวกเท่านั้นเนาะ ก็คือสามารถถอดออกมาได้เนาะ ทีนี้ความถี่ที่ผู้สังเกตได้ฟังได้ยินความถี่เฉลี่ยนะ สมมุติมันเกิดบีทดังค่อยดัง ค่อยดังค่อย การหาค่าเฉลี่ย การหาค่าเฉลี่ยนะคะ ก็คือการนำอ่าค่าของความถี่ที่หนึ่งกับความถี่ที่สองมาบวกกันแล้วก็หารสอง อันนี้คือความถี่ที่ได้ยิน ไม่ใช่ความถี่บีทนะ ความถี่บีทคือเอา เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง มาลบกันเราได้ความถี่บีทว่าจะเกิดกี่ครั้ง ความถี่คืออะไร คือรอบต่อวินาทีค่ะนักเรียน คือเขาก็จะถามว่าในหนึ่งวินาทีนะคะ ในหนึ่งวินาทีจะเกิดกี่รอบ นั่นก็คือได้ยินเสียงดังเสียงค่อยสลับกันนั่นเองนะคะ อ่ะ เอฟ บี เท่ากับอ่ะค่าสมบูรณ์ เอฟ หนึ่ง ลบ เอฟ สอง นะ สรุปนะ ค่าสมบูรณ์ เอฟ หนึ่ง ลบ เอฟ สอง นะคะ ทีนี้อ่าเรื่องบีทของเสียงก็คือเป็นแหล่งกำเนิดที่มีค่าความถี่ต่างกันเล็กน้อยไม่เกินเจ็ดเฮิรตซ์นะคะ ตำแหน่งเสริมหรือหักล้างจะอ่าไม่อยู่ตำแหน่งเดิมเนาะ แล้วก็เลื่อนตำแหน่งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เป็นคลื่นรูปสายนะคะ อ่ะไปดูกันต่ออย่าลืมนะคะ เอฟ บี เท่ากับค่าสมบูรณ์ absolute เอฟ หนึ่ง ลบ เอฟ สอง นะคะ และความถี่ที่ได้ยินคือค่าเฉลี่ยก็คือเอามาบวกกันแล้วก็หารสองนะคะ ไปต่อตัวอย่าง ตัวอย่าง หรือเรามาดูว่า ถ้ามันเกิดความถี่บีทแล้วเนี่ย มันจะเกิด มันคือถามหาอะไรก็คือถามหาจำนวนรอบในในหนึ่งวินาทีว่ามันจะเกิดกี่ครั้งว่าดังค่อยดังค่อยเนี่ย มันจะเกิดได้กี่ครั้งนะคะ ซึ่งจะไม่เกินเจ็ดเฮิรตซ์ เจ็ดเฮิรตซ์คืออะไรก็คือเจ็ดรอบต่อวินาทีนะคะ เจ็ดรอบต่อวินาทีนะ อ่า เจ็ดเฮิรตซ์ก็คือเจ็ดรอบต่อวินาทีนะคะ ทฤษฎีบีท ทฤษฎีบีทเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดการแทรกสอดของคลื่นเสียงสองขบวนนะคะ ก็คือมีแหล่งกำเนิดเสียง อ่า เทียบกันแต่ความถี่ต่างกันเล็กน้อยนะคะ เคลื่อนที่ในแนวเดียวกันนะคะ รวมกัน รวมกันในแนวเป็นคลื่นเดียวกัน ทำให้ นี่จุดสำคัญนะคะ ทำให้แอมพลิจูดนั้นเปลี่ยนไป พอแอมพลิจูดเปลี่ยนไปส่งผลต่ออะไร ความดังความค่อยกับมันมันจะสลับกัน ด้วยความถี่ค่าหนึ่งแต่ไม่เกินเจ็ดเฮิรตซ์นะคะ โอเคนะ โอเคนะ ไปต่อนะคะ อ่ะ ความถี่บีทนะ สรุป สรุปนะคะ ความถี่บีทเวลาเราเข้าสู่กระบวนการทำข้อสอบอะไรก็ตามเนี่ยเขาก็จะถามว่าคืออะไรหมายถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความถี่บีทนะคะก็คือเสียงดังเสียงค่อยที่เกิดขึ้นสลับกันในหนึ่งหน่วยเวลา ก็คือหนึ่งวินาทีนั่นแหละนักเรียน เช่น ความถี่ของบีทเท่ากับเจ็ดรอบต่อวินาที หมายความว่าในหนึ่งวินาทีจะเกิดเสียงดังค่อยสลับกันกี่ครั้งคะ เจ็ดครั้ง นั่น นั่นคือความหมายของความถี่บีทนะคะ ตรงนี้ครูอยากให้นักเรียนได้ทำความเข้าใจกับมันก่อนนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะนำไปสู่การวิเคราะห์โจทย์ได้ดี อย่าลืมนะคะ การเกิดความถี่บีทคือเกิดดังค่อยสลับกัน กี่วินาทีล่ะ กี่รอบล่ะ ก็ถ้ามันบอกว่าความถี่ห้าเฮิรตซ์ ความถี่บีทห้าเฮิรตซ์ก็คือดังห้าค่อย อ่า ดังค่อย ดังค่อยสลับกันห้าครั้งนะคะ นี่คือความหมายของความถี่บีท โอเคนะ ตามนี้นะ ปั๊บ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  นี่เลยนะคะ เราจะมาดูตัวอย่างนะคะ เราจะมาดูตัวอย่าง ตัวอย่างโจทย์นะคะ ตัวอย่างโจทย์บอกว่า ถ้าต้องการให้เกิดเสียงดังเป็นจังหวะจังหวะ คำว่าจังหวะจังหวะก็คือ เอฟ บี นั่นแหละนะคะ เอฟ บี frequency beat นะคะ ห่างกันทุกครึ่งวินาที ครึ่งวินาที อ่า ครึ่งวินาทีก็คือ ศูนย์จุดห้า วินาที ต่อรอบ เห็นไหมคะ ศูนย์จุดห้า วินาทีต่อรอบ แสดงว่าได้ความถี่เท่าไหร่ ศูนย์จุดห้า วินาที ต่อรอบ แต่ความถี่ก็คือรอบส่วนเวลา รอบส่วนเวลาก็คือหนึ่งส่วน ศูนย์จุดห้า ก็คือหนึ่งส่วน t นะคะ ก็จะได้สองเฮิรตซ์ เห็นไหมคะ ความถี่ในที่นี้จะได้เท่ากับสองเฮิรตซ์ค่ะ นักเรียน อ่า โจทย์ถามว่าจะต้องเคาะส้อมเสียงนะคะ จะต้องเคาะส้อมเสียง ซึ่งมีความถี่ ห้าร้อย เฮิรตซ์ พร้อมกับส้อมเสียงที่มีความถี่เท่าไหร่ ข้อนี้นะคะ มันจะสามารถเอาสูตรบีทมาแก้ปัญหาได้เลยนะคะ เอฟ บี เท่ากับ absolute เอฟ หนึ่ง ลบ เอฟ สอง คือคำว่าเท่าไหร่ได้บ้างเนี่ย คือไม่เกินห้าเฮิรตซ์ เพราะฉะนั้นมันจะหมายรวมถึงมันเป็นแบบนี้ได้ค่ะ มันเป็นได้สองกรณี มันเป็นได้สองกรณีค่ะ กรณีไหนบ้าง กรณี เอฟ บี เท่ากับ เอฟ หนึ่ง ลบห้าร้อย อ่า เอฟ หนึ่ง ลบห้าร้อย แต่ความถี่ F ความถี่ เอฟ บี มาจากไหน มาจาก มาจากตรงนี้ค่ะ เอฟ บี เพราะมันเกิดขึ้นสองเฮิรตซ์ สองเฮิรตซ์นะคะ ก็จะได้สองเท่ากับ เอฟ หนึ่ง ลบห้าร้อย ตรงนี้สามารถถอด absolute ออกมาได้เลย เพราะว่ามันคือค่าสมบูรณ์นะคะ ก็จะกลายเป็น เอฟ หนึ่ง ก็มีโอกาสเท่ากับ สองบวกห้าร้อย ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นความถี่แรกที่สามารถเป็นไปได้คือ ห้าร้อยสอง เฮิรตซ์ค่ะ ที่จะดีดกีตาร์อีกตัวหนึ่ง หรือเคาะส้อมเสียงอีกตัวหนึ่ง ห้าร้อยสอง อีกกรณีที่ อันนี้กรณีที่หนึ่งนะคะ กรณีที่ตั้งตัวนี้เป็นค่า R ลบนะคะ กรณีที่สอง กรณีที่สองทีนี้ คือ เอฟ บี เท่ากับ ห้าร้อย ลบ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่าสมบูรณ์ถอดออกแล้วนะ ก็จะได้แทนค่านะคะ เอฟ บี เป็นสองเฮิรตซ์มาจากตรงไหน มาจากตรงนี้ที่โจทย์บอก เท่ากับ ห้าร้อย ลบ เอฟ สอง ก็ได้นะคะ เอฟ สอง ก็ได้ หรือ เอฟ หนึ่ง ก็ได้นะ เพราะว่าถอดออกมามันจะได้เหมือนเหมือนกันเลยนะคะ ก็จะเป็น ก็จะเป็น ย้ายมา ย้ายไขว้เลยนะคะ ย้ายไขว้เลย จะได้ เอฟ สอง เท่ากับ ห้าร้อย ลบสอง ค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้น เอฟ สอง ที่เป็นไปได้คือ ห้า อ่า ไม่ใช่ โทษที สี่ร้อยเก้าสิบแปด เฮิรตซ์ เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่า จะต้องเคาะส้อมเสียงซึ่งมีความถี่ ห้าร้อย เฮิรตซ์พร้อมกับส้อมเสียงที่มีความถี่เท่าไหร่บ้าง เราก็ตอบเลยค่ะว่ามันจะต้องมีความถี่เท่านี้ค่ะ เกิดความถี่บีดสองเฮิรตซ์ได้ หรือเคาะต่ำกว่า ห้าร้อย ก็ได้ คือ สี่ร้อยเก้าสิบแปด เฮิรตซ์ทำได้สองวิธีคือ หนึ่ง เคาะต่ำกว่า ห้าร้อย อยู่ สอง หรือเคาะต่ำเคาะมากกว่า ห้าร้อย อยู่ สอง ก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบแปด หรือ ห้าร้อยสอง จะเคาะสองจังหวะนี้เกิดความถี่บีดสองทั้งหมด อันนี้คือตัวอย่างแรกขึ้นนะคะ ต่อมามาดูข้อสอบ ข้อสอบนี้เป็นข้อสอบที่เป็นข้อสอบโอเน็ตหลายปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งครูก็ได้นำมาให้นักเรียนวิเคราะห์ในวันนี้ด้วยนะคะ นักดนตรีเล่นไวโอลีน นักดนตรีเล่นไวโอลีนนะคะ ห้าร้อยเฮิรตซ์ ห้าร้อยเฮิรตซ์นะคะ นักดนตรีอีกคนเล่นกีตาร์พร้อมกัน เกิด beat อ่า ข้อนี้มาแล้ว เกิด beat ห้าเฮิรตซ์ แสดงว่านักดนตรี นักเล่นกีตาร์จะเล่นด้วยความถี่กี่เฮิรตซ์นะคะ นักกีตาร์จะเล่นด้วยความถี่กี่เฮิรตซ์นะคะ ก็จะเป็น มาเลย จาก เอฟ บี เท่ากับค่าสมบูรณ์ เอฟ หนึ่ง ลบ เอฟ สอง นะคะ ก็จะได้ เอฟ บี เอฟ บี เขาบอกว่าได้ห้า จะเป็น เอฟ หนึ่ง ลบ ห้าร้อยสี่ ใช่ไหมคะ ถอดค่าสมบูรณ์ออกมา คือ คือเขาก็ถามในอีกในหนึ่งนะคะ ว่ามันจะเป็นเท่าไหร่ได้บ้าง เนาะ มัน มันก็เหมือนกับข้อที่แล้วแหละ แต่ข้อที่แล้วเขาจะบอกมาอ้อมนิดนึงนะคะ เราของอันนี้ออกมาโดยตรงนะ ก็จะเป็น เอฟ หนึ่ง เท่ากับ ห้าร้อยเก้า เพราะว่าย้ายมาจากลบมาบวกนะคะ อันนี้คือแบบแรก แบบที่สองนะคะ ก็จะได้ อ่า ห้า เท่ากับ ห้าร้อยสี่ ใช่ไหมคะ ห้าร้อยสี่ ลบ เอฟ หนึ่ง อ่า ข้อนี้นะคะ เราจะได้ เอฟ หนึ่ง เท่ากับ ห้าร้อยสี่ ลบ ห้า ใช่ไหมคะ ก็จะได้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เฮิรตซ์ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น หมายถึงอะไร หมายถึงว่า ไอเนี้ย ไอนักดนตรีที่เล่นกีตาร์เนี่ย จะดีดกีตาร์ได้สองความถี่ถึงจะเกิดบีทห้าครั้งคือหนึ่ง ห้าร้อยเฮิรตซ์ เอ้ย ห้าร้อยเก้า เฮิรตซ์ และอาจจะดีดต่ำกว่าตัวนี้อยู่ ห้า เฮิรตซ์ ก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เฮิรตซ์ นะคะ อันนี้คือการทำโจทย์ที่เกี่ยวกับเรื่องของความถี่บีทนะคะ อ่า โอเค ให้นักเรียนดูให้ชัดๆ จะได้เข้าใจนะคะ ต่อไป ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามนะคะ ลวดสายกีตาร์ขึงอยู่ระหว่างจุดตรึงสองจุด ห่างกันห้าสิบเซนติเมตร จุดตรึงสองจุดนะคะ ห่างกันห้าสิบเซน ยาวห้าสิบเซนนะคะ เมื่อดีดให้เสียงหลักมีความถี่ สี่ร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ ความถี่ F S F B นะคะ ความเร็วของคลื่นในลวดเป็นกี่เมตร อ้าว อันนี้เป็นการดีดกีตาร์ก็จริงแต่ไม่ใช่เรื่องบีด เป็นการสั่นพ้องที่เราเคยเรียนในบทเรียนที่แล้วมาแล้วนะคะ ก็ในที่นี้นะคะเขาบอกว่า R V จะเป็นเท่าไหร่ V เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่ง V เท่ากับ F lambda ใช่ไหมคะ V เท่ากับ F lambda เราจะหาได้อย่างไร อ่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวครูจะไปหน้าต่อไปนะคะ เพื่อที่จะแสดงให้นักเรียนเห็นนะคะ อ่ะ ไปเลยนะคะ ปึ๊บ อ่ะ ข้อนี้โจทย์บอกนะคะว่า อ่า เดี๋ยวนะ ตรงนี้เลยก็ได้ ยาวนะคะ ลวดตัวนี้เนี่ย ตึงยาว ห้าสิบ เมตรนะคะ ห้าสิบ เมตร ดีดให้เสียงหลักมีความถี่ สี่ร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ F เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์นะคะ ถามว่า V เท่ากับเท่าไหร่ คือ V เท่ากับ F lambda และเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ ณ ตอนนี้เรายังไม่ทราบ lambda ค่ะนักเรียน เรายังไม่ทราบ lambda lambda จะทราบจากไหน ก็ทราบจากตรงนี้ จุดตึง สอง จุดนะคะ ห่างกัน ห้าสิบ เซน ความเร็วในเส้นลวดจะเป็นเท่าไหร่ เสียงหลักคืออะไร เสียงหลักคือความถี่ขีดเริ่มก็คือเกิดบีดครั้งแรก แบบนี้ค่ะ อ่า เสียงหลักนะคะ เสียงหลักคือจุดตรึง จุดตรึงนะคะ ทีนี้เราก็จะเอามาหาแลมด้า ตรงนี้คือหนึ่งลูป หนึ่งลูป แต่ยังไม่ใช่แลมด้า เพราะอันนี้คือความยาว L นะคะ จะได้แลมด้าเท่ากับ สอง แอล ค่ะ แลมด้าเท่ากับ สอง แอล แลมด้าก็จะเท่ากับ สอง คูณ ห้าสิบ จะได้ หนึ่งร้อย เซน หนึ่งร้อย เซนนะคะ แต่เรามีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนให้เป็นเมตร เพราะว่ามันมีหน่วยเป็น อยากได้เมตรต่อวินาทีอ่ะ เข้าใจไหมคะ ก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร นะคะ อ่ะ ไม่ใช่ เป็น หนึ่ง เมตรค่ะ โทษที เป็น หนึ่ง เมตรค่ะ หนึ่งร้อย เซนก็เท่ากับ หนึ่ง เมตรค่ะ นักเรียน ต่อมาเราก็จะเอามาคำนวณหา v ได้ค่ะ v จึงเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ คูณอะไรคะ แลมด้าเป็นเท่าไหร่คะ เป็น หนึ่ง ดังนั้นอัตราเร็วก็จะเป็น ติ๊กตอก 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 ใครตอบไม่ได้ สมควร <laughs> สี่ร้อยแปดสิบ เมตร ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อนี้อ่ะทีนี้เราจะกลับไปดูข้อข้อสองเนาะ เมื่อกี้เราคำนวณได้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า กับ ห้าร้อยเก้า เพราะฉะนั้นเราเลือกข้อไหน เลือกกอกับขอได้ไหม ไม่ได้ เลือกคอได้ไหม ไม่ได้ เพราะมันถูกทั้งสองข้อ ดังนั้นข้อหนึ่งเราจะเลือกกอและขอ นะคะอ่าโอเค อันนี้คือตัวอย่างในการคำนวณความถี่บีดเรื่องนี้นะคะ เรื่องนี้สำคัญพอๆกับการสั่นพ้อง เพราะว่าทุกปีจะมีเรื่องนี้ขึ้นมาเลยโผล่ขึ้นมาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น โอ เน็ต หรือว่า แกด แพท ที แคส อะไรก็ตามแต่แหละ เรื่องความถี่บีดกับการสั่นพ้องจะมาด้วยกันเลย จับคู่กันมาเลย แพ็คคู่เลยนะคะอ่ะโอเค คลิปนี้เราก็จะคุยกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อคลิปหน้า คลิปหน้านะคะก็จะต่อเนื่องจากบีดเลย นั่นก็คือเรื่อง Doppler Effect กับคลื่นกระแทกนะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาส่วนท้ายๆของคลื่นเสียงแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครูฟิสิกส์ Channel นะคะ มาเรียนรู้ฟิสิกส์ไปพร้อมกับเรา ฟิสิกส์คือความรู้ที่อยู่รอบตัวนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าเรามีความสนใจจริงๆ เราสามารถเรียนรู้ได้นะคะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ